กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Redsun Thailand นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ไมอามี่บางปูเหมือนเดิมนะครับ ก็ อยู่กับ สองล้อกลุ่มไหนไม่รู้ <laughs> เราก็มามั่วๆถ่ายรูปกับเขานะครับ ก็ ตอนนี้ นี่ เราแม่น่าอิจฉาจริงๆคนมีคู่เนี่ย ถ้ามึงมา meeting กับเพื่อนนะไม่ได้กินหรอกเบียร์มึงจะถ่ายรูปอย่างนี้แหละ นะ ลองดูก็ วันนี้ก็มาเที่ยวเล่นสนุกๆกันเหมือนเดิมนะครับก็ นี่พวกพี่ๆเขาก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ มาเที่ยวเล่นกันนะครับในวันหยุด ก็อาทิตย์ละครั้งนะครับ ดูกว่าจะได้ภาพสวยๆนี่ตากล้องนี่แทบหมอบแทบคาน ฝึกนาวิกโยธินมาเป็นอย่างดีนะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ก็ ตอนนี้ก็อยู่หลังไมอามี่บางปูนะครับ นี่ตอนเช้า หัวค่ำเราก็ไปนั่งเล่นกันที่ อะไรนะบางแสนสองนะครับเราไปนั่งเล่นกันบางแสนสองมานะครับ ตกดึกมาก็ไม่มีแสงไฟแล้วก็มาเล่นกันแถวๆนี้นะครับ ก็ใครที่อยู่แถวๆนี้ก็มาร่วมด้วยได้นะครับ แถวนี้ก็กลุ่มทุกกลุ่มอะผมว่า friendly ทุกกลุ่มนะครับ นี่ก็ไม่ได้รู้จักกันนะครับก็มาจอดรถก็เรียกกันถ่ายรูปนะครับ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับนั่งได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมีอะไร ใครมีของแต่งชิ้นไหนมาอัปเดตมาอะไรก็ขอดูขอเขาดูสอบถามราคากันอะไรเงี้ยซื้อที่ไหนอะไรยังไงผมว่าโอเคมากเลยนะ โอ้ยกูระเบื่อสองคนนี้ เฮ้ยเอาเร็วๆกูหิวเบียร์ <laughs> นะครับ นี่ เป็นไง โอ้โห ฝึกมาเป็นอย่างดี นะ อิจฉาไหมคนดู โอ้ สาวไบกี้นะครับคนดูนะ เป็นไง เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม เดี๋ยว ถ่ายรูปให้เขาก่อนเรื่องนั้นเอาไว้ <laughs> เรื่องนั้นเอาไว้ทีหลัง เราเนี่ยนะ เราเนี่ยนะ ถ่ายคลิปครับ ถ่ายคลิปครับไปตัดลงช่อง จริงๆก็มีทุกซีซีนะคนดูคำว่าไม่จำกัดซีซีมีอยู่จริงบนโลกนะครับ เราก็คุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ นะครับ บางคนว่าเอ้ยไม่จำกัดซีซีคุณบอกว่าไม่จำกัดซีซีก็จริงพอไปถึงปุ๊บไม่เห็นคุยกับกูเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับที่เราวางตัวที่จะ เดินเข้าหาเขาหรือเปล่านะครับอันดับแรกคือ เขาไม่เข้าหาเราเราก็เข้าหาเขานะครับ ก็ เป็นอะไรที่ ต้อง ร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่า เขาไม่เข้าหาเราแต่บางทีเขามีธุระคุยกับเพื่อนเงี้ยเขามาตัวพันก็จริงเงี้ยแต่เขามีธุระคุยกับเพื่อนเงี้ย หรือมีอะไรที่ต้องคุยกับเพื่อนเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้ไป take care ไงครับคือเขาผมเชื่อว่าทุกซีซีทุกคนที่ขับรถมอไซค์ดีกว่าอ่ะไม่เรียกว่าบิ๊กไบค์ดีกว่าเรียกว่ารถมอไซค์เนี่ยก็คือ อยากคุยกับทุกคนแหละแต่ว่าถ้ามาอย่างเงี้ยเอาสมมุติผมถามจริงนะถ้ามากันแบบ100 คันทุกคนคิดว่า คนที่เขา อะไรซีซีเยอะจะคุยได้ทุกคนไหมนะครับก็ไม่ทุกคนหรอกครับ นะครับคือคุณชอบตรงไหนรถเขาอะไรไงคุณสอบถามเขาได้อย่างเงี้ย เนี่ยอย่าง ค่ายแดงเงี้ยผมก็ชอบนะผมก็เดินมาคุยกับเขามาสอบถามกับเขานะครับ นะฮะก็ เป็นอะไรที่ เขาไม่เข้าหาเราเราก็เข้าหาเขานะครับ เรามีอะไรที่คุยตรงกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนเริ่มเปิดประเด็นคุยมากกว่านะครับ ผมว่า โอ้โหกูระเบื่อคู่นี้จริงๆมา ตายคนโสดตายคนโสดตายทั้ง meeting เลย คนโสดตายทั้ง meeting เลยนี่หนีเขาหนีกลับหมดแล้วเขาไม่ไหว <laughs> ครับ ก็ คลิปนี้ ก็ไว้ทักทายกันนะครับ แล้ว
มะม่วงค่ะมะม่วงมะม่วง
<laughs> ได้อะไรกินครับ โอ้โห ถ้าสมมุติว่าเกิดท้องเสียขึ้นมาใน
ห้องน้ำใกล้ๆครับ
ห้องน้ำพี่
เอางี้คือแบบว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีมารยาทไงครับขออนุญาตครับ คนดูเราก็มั่วซั่วอย่างนี้แหละ
กินแล้วจะเปรี้ยวไหมครับพี่
มั่วหมด
กินแล้วจะเปรี้ยวไหม
ยกล้อนี่มันต้องใช้
โอ้โห มันไม่เปรี้ยวนิดเลยนะเนี่ย
พี่อยากลอง
ปกติตาก็ไม่มีอยู่แล้ว <laughs> เล่นตัวเองก็เป็น โอ้โห ได้อยู่คนดู
ไม่กินไม่กินกินท้อง เดี๋ยว ดู
เดี๋ยวเบาได้เบา
นะครับออกบ้านทั้งทีต้องเอาให้คุ้มผม ก็อย่างเงี้ยครับ คนมีคู่เข้ามา meeting กันนะครับคนดู เราก็ นะ เดินเดี่ยวไง แต่เราก็กำลังจะมีคู่นะคนดู คนดูเห็นอะไรข้างหลังไหมครับคนดู เราก็กำลังจะมีคู่นะครับคนดู <laughs> ไป นะ
เอาหัวให้มันชนกันอ่ะ
มันไม่ใช่งาน meeting หรอกมันงานถ่ายพรีเวดดิ้ง พวกมึงอะมันถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วไม่ใช่งาน meeting หรอกมึงเชื่อกู เร็วๆหิวเบียร์ <laughs> ครับคุณดูโอเคครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ